สวัสดีค่ะ นี่นะคะลักษณะของผักบุ้งเปรี้ยว มีน้องเขาอยากจะเห็นต้นแห้งๆของผักบุ้งเปรี้ยวนะคะ เนี่ยเขาโตแล้วนะคะ เนี่ยโตแล้ว ต้นแห้ง ต้นแห้งๆเขาก็จะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ที่เห็นเนี่ยเป็นต้นขนาดเล็ก เนี่ยค่ะ ต้นแห้งเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย นั่น ก็จะเป็น เป็นปล้อง นี่คือเริ่มโตแล้วค่ะ ใบเริ่มเขียวขึ้น เขียวขึ้น นี่ยังถือว่าน้อยนะคะเนี่ย นี่ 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 ตรงปล้องเนี่ย ตรงก้านเนี่ย เปรี้ยวเปรี้ยว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้ว เนี่ยค่ะ เริ่มโต ส่วนอันนี้คือ ปล้องเก่าเขา ต้นเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมเขาโตแล้ว ขนาดนี้ต้องเอาส่วนยอด ยังกินได้อยู่ส่วนยอด แต่เละ เวลาเอาไปแกงเนี่ยอย่าต้มนานนะคะ แสดงว่าพอเอาใส่หม้อแล้วปิดไฟเลย ไม่งั้นแล้วจะเละเหมือนกับแกงบอน นี่ค่ะต้นเขา หลายคนเคยเห็น นี่ นี่ยังเล็ก ต้องรออีกป่าหนึ่งค่ะ ป่านึงเนี่ยลำเขายังกระเท่ากับลำอ้อยเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ส่วนเนี้ยกินไม่ได้แล้ว กินไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนเนี้ยจะแข็ง ถ้าหากจะกินก็ต้องเก็บส่วนบนเนี้ยกิน เนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่ นี่ค่ะ นี่ แข็งแล้วเนี่ย แข็งโป๊กเลย อันนี้ต้นเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ยังอ่อนอยู่ค่ะ นี่กินได้เนี่ย เดี๋ยวจะหักให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ยขนาดนี้ยังกินได้ นี่ ขนาดนี้ยังกินได้อยู่ นี่ก็กินได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยกินได้ นี่ เสียดายนะ หักทิ้งเสียดายแต่มันกินไม่ทันจริงๆ ถ้าเอาไปลวกกินกับป่นบ้านเราอ่ะ มันคงอร่อยเพราะมันเปรี้ยว อือหือ เปรี้ยวมากเลย เนี่ยค่ะก้านเนี้ย ลำใหญ่เท่ากับลำเทียนเลย เนี่ยเริ่มโตเนี่ย พอโตใบก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าอยู่ตามข้างถนนนะคะ เป็นพืชยาวเลย แล้วต่อไปเขาก็จะออกดอก ดอกเป็นดอกสีขาวๆนวลๆ ที่คะที่ให้ดูเนี่ยมันเป็น ต้นเล็กๆ เพราะเขาตัดค่ะ เขาตัด และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้น้ำไม่มีเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยถ้าจะกินก็ยังกินได้อยู่ตรงเนี้ย เอาไปแกงยังได้อยู่ค่ะ นี่ ขนาดนี้ยังยังกินได้ แต่ถ้าหากแต่เนี่ยเนี่ยค่ะ จะสังเกตคือถ้าเป็นแบบเนี้ย ยังพอที่จะเอาไปแกงกินได้ แต่ถ้าหากแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะๆแล้วมันจะแก่ เนี่ยเดี๋ยวจะหักต้นนี้ให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ย นั่นนะคะ อันนี้ก็กินได้ อืม เยอะเลย โหเนี่ยเอาไปแกง หักไปวันนั้นนะหักไปเยอะๆแกงได้ ได้ครึ่งหม้อ นี่นะคะ ต้นอ่อนนี่คือต้นแก่ ต้นแห้งตั้งแต่ปีที่แล้ว เป็นปล้องๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นปล้องแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเป็นปล้องแบบเนี้ย แบบนี้เลย โอ้ยเสียดายเก็บไปเถอะที่หักเข้าไปแล้วเนี่ย สามสี่ก้านเนี่ยสงสาร เสียดาย เดี๋ยวจะหักอันนี้ให้ดู เนี่ย น่ะ นั่นค่ะ อืม เอาไปเถอะสองป้องเนี่ย สงสาร ไม่หักละ ลองหาดูนะคะ มันหาง่ายค่ะ แล้วสังเกตง่ายด้วย ถ้าหากไปเกิดอยู่ตรงที่ไม่มีน้ำเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นลำเล็กๆ เป็นลำเล็กๆ แล้วใบก็เขียวๆ ใบจะไม่ออกแบบนี้ เมื่อกี้วิ่งไล่กัดคนเขาเนี่ยค่ะ เห็นผู้ชายไม่ได้เลยไล่งับเนี่ย ขนาดนี้ก็กินได้เนี่ย แต่จะไม่หัก เนี่ยนะคะ นี่คือต้นใหญ่เขา ถ้าไม่มีใครมาตัดเลยเขาก็จะแตกกิ่งออกไปแบบเนี้ย เป็นพวกพืชล้มลุก อยากให้มีแบบนี้ที่บ้านเราเนี่ยนะคะ เนี่ยเขาก็จะแตกออกเป็นแบบเนี้ย ที่ลงคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะ มีน้องคนนึงเขาคอมเมนต์มา เขาบอกว่าที่บ้านเราก็มีเรียกว่าผักบุ้งควาย น้องเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลย ที่เยอะเพราะตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีน้ำในช่วงหน้าฝนจะเป็นน้ำขัง เนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ย คล้ายลำ คล้ายปล้องอ้อยเลย อันนี้ เนี่ย ไม่ได้ ไม่นึกว่าจะเดินมาเจอนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นป่าผักบุ้งเปรี้ยว นี่แหละค่ะ ลองเดินสำรวจดูนะคะ แล้วก็เก็บมาแกงอร่อยค่ะ แกงเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดี ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เขียวๆคือเกิดปีนี้ เหลืองๆด้านขวานี่คือของปีที่แล้วค่ะ น่าค่ะ นี่คือต้นแก่ของเขา มันจะเป็นแบบนี้ สังเกตไม่ยากหรอกค่ะ ดูที่ป้องต้นเนี้ย เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยป้อง ป้องใหญ่เนี่ย เท่าอ้อยเลย เนี่ยป้องเก่าเขา จะเป็นอย่างลักษณะเช่นนี้นะคะ พวกนี้ก็เป็นปล้องเก่าเขาตั้งแต่ปีที่แล้ว เนี่ยสูงมา รู้สึกอันนี้เป็นเมเปิลนะ ลองเคี้ยวดูสิ อืม อันนี้น่าจะเป็นเมเปิลจำได้ที่เป็นแฉกแบบนี้ค่ะ เนี่ยยิ่งดูง่าย เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าหากเกิดอยู่ตรงที่ไม่มีน้ำเนี่ยจะเป็นต้นเล็กๆ แล้วก็ใบ ใบเป็น เป็นแบบนี้ โห เก็บผักเสี้ยนนี้ก่อนค่ะ เนี่ย พอเขาแก่แล้วปีที่แล้วยังจำได้เลยได้ไปเล็มยอด ยอดอย่างเงี้ยมากิน เพราะว่าตอนแรกนึกว่าเออมันคงจะกินมีให้กินอีกนานมันไม่ใช่ค่ะ สักประเดี๋ยวก็แก่ โหตรงนี้ยิ่งอ่อนนะคะ ดูสิ ตรงเนี้ยขนาดเกิดอยู่ตอไม้ โห เนี่ยค่ะลำเบ้อเริ่มเลย นี่ค่ะ เกิดอยู่โคนต้นไม้ ดูสิเนี่ย ดูลำเนี่ย เนี่ยค่ะ ลำเบ้อเริ่มเลย ดูสิ เท่ากับสองนิ้วเลย ไม่อยากจะหักเขาสงสาร ไม่อยากจะหักให้ดูค่ะสงสาร นี่ เนี่ยลำเก่าของปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะจะเป็นปล้อง นี่ค่ะ คงจำได้แล้วนะคะ ลักษณะของเขานี่สูงเกือบถึงอกแล้วค่ะ เนี่ยใบยอดอ่อน นี่ แล้วก็ต้นก็จะลำใหญ่แบบนี้ค่ะ